น้องโจหวัดดีค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
เดี๋ยวถามทอมก่อนว่าจะมีที่ให้ไว้
รถใหม่ด้วยเดี๋ยวเขาจะห่วง
ห้องพี่ก็แบบว่าเออ
ไม่งั้นวันนี้น้องก็ต้องแบกไปหาพี่อยู่แล้วแกแล้วทำไมถึงมาอยู่ดีๆทำไม
ไม่ก็แบบว่า อีนางผัวบอกว่าเธอเราไปขับรถเล่นกันก็เลยถามว่าเออไปหาน้องโจมาหาน้องโจดีไหม
อ๋อ เออในเนี้ยมันจอดได้ไหมอ่ะเพราะจริงๆมัน
อ๋อ probably we can park here.
เออ is this
น้องโจหวัดดีค่ะ
เจอกัน เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
สรุปแล้วเราก็ไม่ได้ปริ้นให้น้องเลยเพราะปรินเตอร์มันพัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโจฝากเพื่อนปริ้นละ So tired อะ
<laughs> เอาไปเมืองไทยเลยเนาะ
โอ้โห เอาเพื่อแบกเพื่อทุกวันนี้กระเป๋าคือยังแบบยังลงไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> มาเดี๋ยวพี่ถือไง
ได้ไหมได้ไหมพี่ลง
ได้ได้ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะวันสุดท้ายค่ำคืนสุดท้าย
เหนื่อยมาก so tired and I hate to pack. I hate packing all stuff.
<laughs> You lock yeah baby.
I look at you.
คือ ตรวจโควิดมาเป็นไง
อ๋อไม่มีอะไรก็ปกติดีจะติดเพราะว่าเนี่ยแหละจะติดเพราะอีกรอบหนึ่งเนี่ยจะติดเพราะว่ามาเจอเพื่อนเนี่ยแหละ
<laughs> ไม่ถ้าเกิดว่า <laughs> คนไทยที่ดูอยู่เนี่ยเขาบอกเขาอยากกลับไทยแนะนำยังไงบางคนบอกต้องจ่ายเงินสดเหรอ
ไม่ก็อ๋อ
คือไม่เขาไม่เข้าใจไงเขาคิดว่า
ก็โอนผ่านเข้าบัญชีของไทยแอร์เวย์สนั่นแหละค่ะเขาก็จะมีstep มาบอกให้ว่าต้องทำยังไง
ไม่คือคุณจะต้องเข้าไปจองโควต้าของสถานทูตก่อน
ใช่ใช่ต้องเข้า ไปติดตาม Facebook Fanpage ของไทย Royal Embassy เขาก็รู้สึกว่าเดือนหน้าประกาศออกมาแล้วมี3เที่ยวเหมือนกัน
อ๋อ
ใช
โอเค่ก็ต้องคุณจะต้องไปติดตาม
แต่ว่าก็ต้องไปแย่งกันนั่นแหละว่าแบบ
มันเป็นโควต้าเพราะว่าไทยเรายังไม่เปิดให้คนเข้าอะเนาะ
ใช่ใช่
คุณก็ต้องไปไฟไปไขว้ไฟกันเอาเองนะจ๊ะค่ะลุง
ก็ ใช่ใช่
โอเควันนี้ก็เดี๋ยวจะ วันนี้มาทักทายนะคะคืนสุดท้ายของน้องโจมาป่วนน้อง
คือห้องแบบว่าขี้เกียจเก็บมากเลยอะ So how are you, Tom?
Bad. How about yourself?
<laughs> <laughs> She's panicking, baby,
Right.
because of her last night in the UK
In the Epsom ด้วย
and in Epsom as well. So like last night in England, baby.
Nice to see Thailand again, isn't it? Nice to see Thailand.
คิดถึงเมืองไทยไหม Nice to see Thailand again.
โอ้ยฟังสั่งยากมากเลยอะสำเนียงโอ้ทอม
จริงเหรอ
your accent อะ
Don't understand.
<laughs> It's very very hard to understand. <laughs> I'm sorry นะ
<laughs>
Yeah, I miss Thailand so much.
Yeah.
She found it difficult to understand your accent, baby. <laughs> You miss Thailand น้องโจ
Yeah, of course.
And you miss Thai man?
Yeah, for sure, why not?
<laughs>
<laughs>
Thailand and Thai man.
วันนี้เนี่ยจะมาวันนี้คุยกับแม่ก่อนที่จะแบบไปเจอเพื่อน
อือฮึ
แล้วแม่แล้วโจบอกว่าพี่แชมมาถามโจว่าคิดถึงระหว่าง
พ่อหรือผัว
ผัวหรือผัวแล้วโจก็บอกแม่
<laughs> นี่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 ใช่เตเฮียกลับมาอีกครั้งนะคะก็หอน้องโจวันนี้พาผัวมาด้วย
นี่ แล้วโจ นี่เดี๋ยวมาทิ้งตรงนี้ก่อนแล้วก็ทิ้งตรงนั้นก็ได้
ทิ้งตรงนี้เหรอ โอเค
นี่ไงนี่ไง
โอ้บิ๊ก
ขึ้นอยู่แล้ว
เอาเราทิ้ง ทิ้งทำลายมันค่ะ <laughs> เราหัวรุนแรงน้องโจ
เกลียดการแพ็คของ
เดี๋ยวว่างๆถ้าว่างๆพี่จะเอาผัวพี่มาโยน <laughs>
Welcome to my place.
Welcome to look at student dormitory.
ขึ้นลิฟต์ก็ได้ขึ้นลิฟต์ก็ได้ค่ะ
โอเคขึ้นลิฟต์จ้า ขึ้นลิฟต์จ้า So this is for that's not your Joko.
My floor at first floor.
วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ กลับมาอีกครั้งมาป่วนน้องนะคะ
ใช่
อุ้ยคืนสุดท้ายเอาเล่าบอกมาว่าความรู้สึกเป็นยังไงจริงๆ
โจเหรอ
อยู่ที่อังกฤษ
ตอนนี้เหนื่อย ตอนนี้เหนื่อย
ไม่คิดอะไรใช่ไหม
โอ้ไม่ได้คิดอะไรเลยอะแบบเหนื่อยอะ
อ่ามา
โอ้ยพี่โจตื่นตั้งแต่6:30อะไอ้ร้านไอ้แพ็คไอ้คนแพ็คของมันมาเอาของอะ
หรอ มันมาปลุกแต่เช้าเลยเหรอ
โอ้ เฮ้ยทำไงอะห้องยังแบบไม่เสร็จเลยอะ
โอ้แพ็คแพ็คแพ็คจ้า
ไปแก้วหนึ่งก็คุยกัน
This is cider sitter baby. Look at how small.
Yeah. No worry, no worry. I'm
Sit down, no problem.
okay, I'm okay. มันเปิดยังไงเนี่ย
ไม่ มันเปิดยังไงอะมันเปิดอย่างนั้นอะ
ไม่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 น้อง โอ้ยเหนื่อยว่ะพี่โอ้โอ้
You want cider baby?
No, thank you.
โอ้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 
โอ้ <laughs>
แล้วคือยังไม่ได้ clean ห้องอ่ะพี่ลองคิดดูดิ คืนนี้จะได้นอนไหมวันเนี้ยอ๋อมันเป็นขวดพลาสติกอะเหรอ
หรอเปิดอันนี้ให้ด้วยน้องโจ
ได้ได้เดี๋ยวไปเปิดในห้องน้ำแล้วกัน โอ้โห
ได้ได้เลย
no one second คือห้องน้ำก็คือสกปรกมากแล้วก็คือยังแบบว่า ไม่ได้ clean อะไรให้เขาเลยจ้า อันนี้ให้ก่อน
อ่ะขอบใจจ้า
ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวนะ เนี่ยมันจะเก็บได้ไหมเนี่ยน้อง เนี่ยเหลือก้อนสุดท้ายแค่นี้แล้วอะ
แค่นี้แล้วเนาะ
เออหมดแล้ว
ก็แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
มันจะเกิน 30โลไหมวะพี่
ไม่หรอก
เออแต่โจอะโจแพ็คตรงนู้นไปหมดเลย แล้วคืออีไอ 7C คือระบบพังจ้า ต้องรอโทรพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง โจแบบ เซ็งมาก
ยัดยัดยัดจ้า แล้วนี่ก็เหลืออะไรเหลือแค่นี้ใช่ไหมบนโต๊ะ
พวกนี้เอาขึ้นพวกนี้เอาขึ้นในนี้หมดขึ้นเครื่อง
อ๋อขึ้นเครื่องแต่ก็แพ็คได้ใช่ไหมแล้วพวก kettle ก็ไว้ที่เนี่ย
เครื่องสำอางอะไรพวกเนี้ย ใช่ใช่ใช่ kettle ก็เดี๋ยวให้เพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนไปให้หมดพวกโคมไฟอะไรพวกเนี้ย
เออดีมาก เราคือเราจะต้องเคลียร์ห้องให้เขาหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ต้องเก็บความสะอาดให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออของน้องโจก็เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะไหม
แล้วตอนอยู่อเมริกาเก็บขนาดนี้ไหม
ไม่เพราะมันไปแค่3 เดือนไงพี่มันก็เลยแบบ มันก็เลยไม่ได้แบบว่าไอ้นั่นน่ะ
นี่มันเหมือนกับการใช้ชีวิตอยู่ที่ UK อ่ะเนาะ
ใช่ใช่เพราะมันปีหนึ่งมันก็แบบแม่เมื่อเช้า
มันก็คือบ้านน่ะ
แม่พูดอย่างเมื่อเช้าเป็นไงละบอกแล้วอย่าซื้อของเยอะดูสิมากางเกง19ตัวตอนมามีแค่5ตัว
ก็บอกแม่ขาหนูอยู่นะคะ
ความแม่เนาะ
เออเขาก็ห่วงอะเนาะเขารักเรา
ก็บ่น
เดี๋ยวก็จะถึงเมืองไทยแล้วจ้าตื่น่เต้นนะดิ
ใช
excited
นิดนึงผัวตื่นเต้นกว่า นี่คือ ที่เห็นรูปที่ลงปะ
เออ
ไม่แล้วมีอีกรูปหนึ่งอะแต่
ให้พี่ช่วยอะไรไหม
มันไม่มีแล้วอะพี่เพราะแต่มันเหลือรองเท้าแตะ
อ๋อก็แค่นั้นเองอะไรที่ไม่จำเป็นน้องก็ทิ้งไปเลย
เออนี่ก็ทิ้งแล้วเนี่ยเสื้อผงเสื้อผ้าเดี๋ยวตัวนั้นใส่นอนแล้วก็ทิ้งแล้วเดี๋ยวตัวนี้เอากลับ
เออ อืม เอาแต่ที่จำเป็นไป
ใช่หมดแล้วพี่เพราะที่เหลือก็เอาแค่แบบ นี่ละหนังสือ
อืม
ขอดูอีกทีโอ๊ยเหนื่อยว่ะ เออพวกนี้เอาไปใช้ไหมอ่ะ
Do we need this baby?
พวกเฮาส์แหละก็ต้องใช้
He doesn't need it.
All right.
We can use this, isn't it? อันนี้มันคืออะไรน้องโจเอาถุงขยะ
เออก็
โอ้ไว้ใส่ขี้กระต่าย
ใช่ อ่ะให้หนังสือพาด้วยไม่กล้าทิ้งรุ่นพี่ให้มา
เอาไปพี่เอาไปทำอะไรอ่ะ
รุ่นพี่ให้มา
พี่กลัวน้องโจ
โอ้ยเดี๋ยวนะแล้วโจต้องทำอะไรอีกวะเนี่ย
เอาไปให้เพื่อนจีนไหม
อ๋อนี่
เอาไปให้พี่ตักเอาไปให้พี่ตักพี่ตักชอบอ่านหนังสือพระพูดเล่น
กาแฟ หรอ ก็แบบว่า
<laughs> เนาะ
แล้วโคตรขำอีห่าแซมเนี่ยรู้ป่ะ มันนะไป
กล่องไอเคียไปเอามาจากไหนนะ
อ๋ออันเนี้ยตอนแรกที่โจซื้อของไง แล้วที่เขาแบบใส่มาให้
อ๋อน้องโจสั่งไอออกคือเขามาจากคนขาย
ไม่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 ที่เขาขายใช
อ๋อ
่ ใช่เราจะเอานี่ละกาแฟแพ็คนี่ไม่ได้ซื้อขนมอะไรกลับเลยนะ
อ่าแพ็ค น้องชอบกินกาแฟแบบนั้นเหรอ
ไม่ได้ชอบแต่ว่ามันไม่มี choice นี่น้องซื้ออีแคปซูลไปเยอะมาก
อะไรกาแฟ
เออเพราะบ้านเพราะน้องอะกินแคปซูลใช่แต่ติดกาแฟ
ติดกาแฟแบบนั้นเหรอ
ดูดิซื้อแคปซูลไปตั้งเยอะอะเพราะที่นี่มันถูกไง
เออ ที่นี่มันถูกกว่าเมืองไทยก็เอาไปเลยแล้วเอายาไปด้วยไหมยาเยอะเออดีมาก
ถูกกว่าครึ่งเลยอะก็ไม่ได้ เอาไปเอาไปเอาไปเมื่อเช้าไป
ดีมาก
ไม่นี่ก็ไปกินแค่แบบตอน self isolate ไงพี่
ก็เท่ากับพรุ่งนี้ก็มีแค่อันนี้อันเดียว
แล้วก็มีกระเป๋าอันนั้นด้วย กระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กอันนั้นขึ้นเครื่อง
อืม
ทั้งหมดแล้ว
เดี๋ยว we
Take
หรือเปล่า
can go
หิวไหมอ่ะ
soon as seven.
เนี่ยต้องเร็วๆนะ
Are you being
เพราะว่าเดี๋ยวทอมทำงานพรุ่งนี้
อ้าวอ๋อเหรอทำ
เออ and I said you working tomorrow isn't it?
Yeah.
ทอมทำพรุ่งนี้น้องแพ็คเลยเดี๋ยวพี่จะได้ขนกลับ
เนี่ย ไม่มีอะไรแล้ว
วันนี้นะคะ ก็
ก็เดี๋ยวถ้ามีอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามีก็ตามไปได้เพราะว่ายังไงก็ไปบ้านพี่อยู่แล้วเออไป
ถือโอกาสมา ใช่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  ก็ถือโอกาสมาขนของหนักน้องไปก่อนเลย
ได้ได้ขอบคุณมากเลยพี่
ไม่เป็นไรน้องโจ
รองเท้าแตะ
อืมเพราะว่าเดี๋ยว
รองเท้าแตะเดี๋ยวค่อยขนไปพรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว
เออ ต้องรีบแพ็คเพราะว่าเดี๋ยวทอมเขาทำงานพรุ่งนี้ เพราะว่าน้องโจก็มาหาพี่อยู่แล้วนี่
ใช่ใช่
ก็ไม่ต้องรีบหรอกประมาณเที่ยงครึ่งบ่ายโมงก็ได้
ได้ได้
เออ
ได้โอดีไม่งั้นจะได้ล้างห้องน้ำล้างอะไรพรุ่งนี้ไปเลย
ประมาณนั้นก็ได้ เออเออ
เก็บห้องทีเดียว เออ
<laughs>
โอ้ย
You couldn't fit much, much more in there, can
I hate it. I really really hate it.
you? <laughs>
พี่รู้ป่ะความเลวของน้องคือน้องแพ็คของไม่เคยแพ็คเว้ยปกติแม่จะช่วย น้อง FaceTime เลยให้แม่
She said usually her mom
I FaceTime to
That's
does everything for her.
very full.
Yeah.
ไม่พวกเราเป็นแก๊งเดียวกันเหมือนกันทำงานบ้านไม่เป็น จ้ะ
Oh yeah, I'm not a good at housewife.
No, neither is.
I told my boyfriend that you see, I'm not good at and I don't want to. <laughs> I don't want to.
Her fiance, your fiance, because you when you go back you're gonna get married.
Ah, yeah, you're Yeah.
Neither's this one.
What, baby? I'm a good housewife, baby.
Rubbish.
Actually, I can do now, but I don't want to do.
Rubbish.
<laughs> ดูดู
<laughs>
ทำไมอ่ะ
น้องนั่งคอมเลย
Are you sure about that?
โอ้ก็เมื่อ วานก็เหมือนกัน
ให้ทอมช่วยไหม
ไม่เป็นไร This is the way that I
<laughs> Any suggestion, baby?
<laughs> I'm not sure about that one.
พี่ว่ามันจะเกิน30 โลไหมวะ
She worry about gonna be more than 30 kilo. เดี๋ยวเราชั่งได้
<laughs>
เดี๋ยวเราชั่งได้
Do you have a go?
Yeah.
Yeah, I'm okay.
ให้ทอมช่วยดิ ให้ทอมช่วยน้องโจอ่ะให้ทอมช่วย
โอ้
ร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ
โอ้ย คือตอนแรกวันเนี้ยเราก็คิดว่าเออถ้าอีแซมมันนะกูจะใช้มันแบบ <laughs> แม่งมาถึงคือแบบกูก็ต้องนั่งคุยกับมันเพราะมันแบบมันก็แบบว่าไอ้นี่
เออ ปริ้น <laughs> ปริ้นมาก มิสซิสปริ้นค่ะ เราก็ไม่ต้องเปิดแล้วนะ
เอาแล้วรองเท้าแตะดอก ล่ะ
Yeah, put it other way.
ไม่ถ้ามันเปิดแล้วมันจะปิดยากนะ ถ้าทอมไม่อยู่เราก็ตายนะคะ
รู้รู้
อะไรที่ไงก็ผูกไว้กับเป้น้องที่แบกขึ้นเครื่องอ่ะ
อ๋อ
เออพี่ทำแบบนั้นบ่อยพี่ถนัด
รองเท้าแตะ หรอมี thank you Tom
ชำนาญ อ่ะเดี๋ยว weigh ดิเท่าไหร่
เฮ้ยฉันมันจะแต่งได้ไหม
That's to come this way, isn't it? But you're look.
Have to be less than
โอเค
no more than 30 kilo.
เออโอ้ my god โคตรหนักเลยอ่ะ
Is that a scale?
Yeah, I bought it.
อุ้ยโจว่ามันน่าจะเกินปะวะ
Tiny.
เดี๋ยวทอมดูให้ เขาห้าม
30
เกิน30โลเนาะต่อใบ Oh, maybe you have to
out of the battery
battery at the back. Oh yeah, you have to pull the
อ๋อเอาพี่ไม่เคยใช้เลยเหรอซื้อมา
ไม่ซื้อมาก็ว่าจะไปไทยไงล่ะ แต่มันติดอีโควิดหีแตดก่อน
อืม
พี่ก็เลยไม่ได้ไปก็เลยไม่ได้ใช้ไง ก็ว่าเดี๋ยวก็เดินทางต่ออีกจ้า มันติดโควิด เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปหาพี่ตัก
เออเสียดายเนาะ
plan หมดมาก
น่าเสียดายเนาะไม่งั้นนะ
เสียดายเนาะเออเสียดายถ้างั้นไปด้วยกันอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่ตัก
จริง
พอดีทอมเขาไม่ว่างอาทิตย์หน้ามัน bank holiday กิโลกิโลเฮ้ยได้อยู่ไม่ถึง
อุ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
27
อ๋ออย่างนั้นโอเค
โอเคได้ 27โอเค
โอเค อย่างนั้นจะได้รู้ว่าถ้า 27แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติใจนี่เดี๋ยวน้องจัดการ
perfect
มันมีอะไรอีกไหมอะก็ไม่นั่น
โอเค อะไรอีกบ้าง That's it and then we can go.
ใช่ มัน จะต้องลงจริงๆมันต้องยัดลงไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตามไปพี่
เออ อะไรอะไร เพราะว่านี้มันเต็มแล้วอะไรที่น้องไอ้นี่ ใส่ถุงแล้วก็ผูกไว้กับเป้ผูกกับกระเป๋า
แต่กลัวอย่าง เฮ้ยอย่างนี้มันเอาขึ้นได้ไหมอ่ะกลัวโดนว่าแบบ พอมันเป็นขาตั้งกล้องแล้วกลัว
ได้ไม่มีปัญหา
ไม่กลัวว่าแบบเดี๋ยวมันจะหาว่าแบบเอาไปทำลายใครได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ ได้พี่เอาบ่อยขึ้นเครื่องบ่อยค่ะ ตั้งกล้อง โอเค baby I'm ready now
Yes.
เพราะว่าทอมเขาต้องไปทำงานแต่เช้า
อ๋อใช่ใช่โอเคอ่ะอย่าลืมเอา cider ไปด้วยไปกินบนรถของพี่อ่ะ
ไม่เอาไปเลย
อ้าวแล้วทิ้งน้องเลยเหรอ
เออ
โอ้ยขอบคุณมากมาแค่นี้มาแบบว่า
เอาต้องแบกนี้ลงไปจ้า
มาเดี๋ยวน้องแบกให้พี่พี่
ไหนถุง เอานี่เอานางทอมใส่ไปละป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 ะ
Bye bye bye.
baby this one
อ๋อ yeah don't forget the fan and
มาเอา ของนะคะ
yoga mat yoga mat
You gonna do yoga, baby? Oh, give it to
Yeah.
เอาไปให้เ
mom.
อาไปให้นั่นก็ได้ไปให้
Mom do love yoga.
It's good for
กระต่ายนอนไง
กระต่าย she said for rabbit.
lay on the floor when you do exercise.
Yeah.
Okay, good. That's good idea.
What about the mirror? Yeah.
Yeah, and then we can throw our own mirror out.
You want this?
This one better, isn't it?
Mm.
Yeah,
I think so higher.
it's nice. It's a new one นะ I never use it.
She just bought it. She never use it.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Don't worry, that's fine.
มาขนค่ะ ก็น้องจะได้เบาๆไงพรุ่งนี้ไม่ต้อง
ใช่ใช่ก็ใช่ไงพอพี่มาน้องก็เลยแบบคิดเลยความกระเทยเลวอะเนาะเอาพี่มาแล้ว
ไม่หรอกพี่ก็เลยใช้ผัวให้ ไม่ก็ผัวเธอเราไป
โอ
ขับรถกันพี่โอ๊ตนั้นมาหาน้องฉันดีกว่า
้
<laughs> ง่ายดี มีลิฟต์ด้วยนี่ใช่ปะ
ใช่ใช่
ป่ะ ประมาณเที่ยงครึ่งบ่ายโมงประมาณนั้นเนาะ
ได้ได้ อ้อมอ้อม you wanna take อะไปเลย
Oh, yeah.
เดี๋ยวพี่ทำอะไรไว้ให้กินกันแบบว่าเบาๆอะไรแบบเนี้ย
ได้ได้
<laughs> Can I help you anything?
No.
ถ้างั้นไม่เพราะว่าถ้างั้นน้องลำบากด้วยพวกเนี้ยเอ้อ
โอ
ไม่สนุกอะดิ <laughs> Thank you baby.
No worries.
Thank you very much Tom.
Oh, thank you. ขอบคุณครับ
<laughs>
<laughs>
Mm.
เหนื่อยมากอะเกลียดมากเกลียดกันยา
นี่นี่นี่เดี๋ยวไปเมืองไทยเราจะมาบ่นคิดถึงอังกฤษนะจ๊ะสาวน้อย
รู้ว่าคิดถึงแหละแหมมันก็เหมือน second home เนาะ
เออ ต้องมาอีก
มามาปีหน้าถ้าโควิดหายแล้วว่ามาแน่นอน
ก็มาเรียนต่อเอกเลยจ้า
โอ้โห เรียนพีอ่ะเขามารับที่สนามบิน
อี เขามารับเพราะว่าเหมือนว่าจ่ายตังค์ไปเขาก็คิดไป่แล้ว
ใช
แต่ว่ากลับไม่มีนะจ๊ะ
ใช่กลับก็คือ
ไม่ก็น่าจะเป็นเรียนโพสไง <laughs> เรียนโพสมี pre แล้วก็โพส <laughs> คิดบวกไป อยากกินอะไรมากที่สุดพอถึงไทย
ทำเหมือนเพื่อนนะส้มตำปูปลาร้าไก่ย่างข้าวเหนียว
<laughs> อ้าวพี่นึกจะบอกว่าอยากกินผู้มากที่สุด
อันนั้นมันก็เหมือนกันถ้าจะถามว่าอาหารหรือจะถามว่าคนเราก็จะเนาะ
โอ้ ย
มันก็ต้อง specific question นิดนึงคือคุณที่ถามว่าอยากกินอะไรแล้วสุดมันก็ต้องบอกอาหารสิคะ
พี่หัวสมองพี่มีแต่ผู้เท่านั้นจ้ะ <laughs> เพราะพี่เป็นพวกสัปปะดี้สีประเดิน <laughs> อ่ะนะคะ พรุ่งนี้ก็ได้เบาๆหน่อย ถ้างั้นตายไหมล่ะ
โอ้ จริงตอนแรกยังคิดเลยบอกโอ้โหแม่งกระเทยตายอ่ะ
ก็กระเทยล้อเผาเลยทีเดียวกระเทยตายเดี๋ยวกระเทยจะเผา
จริงคือแแบบ
กระเทยตายแล้วเดี๋ยวกระเทยเผา <laughs> ก่อนขึ้น ไม่แต่ไปถึงไทยใครมารับแม่ปะ
ไม่มันต้องไปของรัฐบาลอะไรไงพี่
อ๋ออ๋อใช่ใช่เพราะว่ากักตัว เออ มันก็ดี คันนี้แหละ
ยังดีนะรถคันยาวอ่ะ จริงๆน้องก็ชอบนะขับนะจริงๆ
เออ
Countryman มันจะยาวกว่านี้
อะไรนะ
มันมี Countryman ด้วยมั้ง
She said has a countryman baby.
Yeah. Take that. You have a Countryman.
Is it yeah right
That's the taller, isn't it? Yeah.
Yeah, it's a larger this right
Pardon?
Larger than this Countryman.
Larger than this right
I think it's taller,
Bigger, taller.
Oh, it's taller.
but this might be, I don't know the length of it, similar. Yeah.
Okay.
You have one.
No.
Okay.
โอ้ย
Baby, can you take for hold it for me, please?
โอ้ โหแล้วนะ <laughs> น้องก็คือ
เออพี่จะไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจ้ะน้องสาว
เออเดี๋ยวเจอกัน
<laughs> โอเค เจอกันเจอกัน
โอเคในวิดีโอใช่ไหมโอเคพี่ขอบคุณมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันทอม thank you very much
โอเคนะ วิดีโอเดี๋ยวเจอกันไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวเจอกันน้องจ้าเออเออ
No worries. <laughs>
<laughs> โอเค
โอเค ไปแล้วน้องโจบ๊ายบายจ้า
ได้ได้ค่ะ โอเคค่ะ บ๊าย บาย Have a good day.
Okay, bye bye.